สวัสดีครับผมสัญญาซีมคูนะครับ รถ Porsche Cayenne เป็นรถที่เกิดเพื่อ save บริษัท Porsche ที่เกือบจะล้มละลาย แต่รถ SUV ขนาด 2 ตันเนี่ย ยังสามารถให้สมรรถนะที่เร้าใจตามแบบฉบับของ Porsche ได้อยู่หรือเปล่า วันนี้เราไปหาคำตอบกันครับ
นี่แหละ
นี่แหละคือ Porsche อะทำน้ำหนักรถ 2 ตันแล้วขับรถได้ดีขนาดเนี้ย Porsche Cayenne นะครับเป็นรถที่สำคัญมาก ๆ เลยสำหรับแบรนด์ Porsche นะครับเพราะว่าเป็นรถที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อ save แบรนด์ Porsche เลยทีเดียว ในช่วงยุคที่รถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตขายไม่ค่อยดี จนทำให้ตัวบริษัท Porsche เนี่ยเกือบล้มละลาย Porsche ก็ได้ผลิตตัวนี้ออกมาครับ Porsche Cayenne เพื่อที่จะมา save บริษัทเขาให้มีเซลล์มากขึ้น เพื่อตอบรับกับโลกที่เปลี่ยนไป กลุ่มลูกค้าชอบรถ SUV มากขึ้น ต้องการรถที่มีขนาดใหญ่เป็นรถครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับ มันสำคัญขนาดที่ว่ารถ Porsche ทุกวันนี้นะครับยอดขายทั้งหมดเนี่ยประมาณ 60%หรือมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับคือรถ SUV ไม่ใช่รถสปอร์ตอีกต่อไปแล้วนะครับและคันนี้ครับถูกพัฒนาอยู่ในกลุ่มของ Volkswagen ในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า MLB Evo ซึ่งใช้กันเยอะมากๆ ตั้งแต่ Porsche Cayenne นะครับSUV ของ Volkswagen Lamborghini Urus Bentley Bentayga รถที่อยู่ในกลุ่มของ Volkswagen Group ก็ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันหมดนะครับ ซึ่งก็ตอบให้รู้แหละว่าแพลตฟอร์มนี้เขาพัฒนามาอย่างดี แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีคุณภาพมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ มาเรามาเริ่มพูดถึงภายนอกของเจ้า Porsche Cayenne คันนี้ก่อนนะครับ Porsche Cayenne คันนี้ครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ เราเห็นมันมาเยอะมากๆแล้ว มันถูกพิสูจมาจากโลโก้อันนี้อันเดียวเลยครับ คันนี้ได้มาสเปคสวยงามมากสีขาวนะครับ พร้อมกับไฟที่เป็นสไตล์ใหม่ของ Porsche ก็จะมี Daytime Running Light 4 ดวงนะครับ ล้อคันนี้เป็นล้อพิเศษมากๆเป็นล้อออปชั่นที่แพงมากๆ เขาบอกว่าราคา 500,000 กว่าบาท สวยมาก ดีกว่าล้อ standard เยอะ ล้อ standard ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คันนี้เบรกคาลิเปอร์เป็นคาลิเปอร์สี Acid Green เพราะว่าคันนี้เป็นตัว e-hybrid นะครับ สวยงามมากเลย ด้านข้างก็เป็นลายเรียบๆตามสไตล์ Porsche Cayenne อยู่แล้ว มาเรามาต่อที่ด้านหลังครับ ด้านหลังของคันนี้ครับ Porsche สวยมากๆ ด้านในมีเป็นโลโก้เหมือน 3D แล้วก็มี light bar ตรงนี้ เป็นสไตล์ของ Porsche อยู่แล้วนะครับ มีทุกรุ่นเลยตั้งแต่ 911 ลงมาจนถึงตัว Cayenne ตัวนี้นะครับ คันนี้เป็นตัว e-hybrid ธรรมดานะครับ มีท่อ 2 ท่อ ซึ่ง เป็นท่อจริงนะครับ ไม่ใช่ท่อปลอมๆนะครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ ฝาท้าย รถราคาขนาดนี้ให้ไฟฟ้ามาเถอะครับ ดีแล้วถูกต้อง คันนี้ e-Hybrid ก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าชาร์จเต็ม 4 ชั่วโมง ถือว่าก็ใช้ได้นะ มีตัวปิด cover ตรงนี้ให้นะครับ สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็มีปุ่มเอาไว้โหลดนี่ โหเตี้ยลงเยอะเหมือนกันเนี่ย เอาไว้สำหรับเวลาจะยกของก็จะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ ไปเราไปดูภายในกันดีกว่า let's go อ่ะ นี่ มี soft close ด้วยนะครับ มาเข้ามาที่ภายในของคันนี้นะครับ สวยงามมากๆ คอนโซลกลางก็ไม่ค่อยมีปุ่มแล้วกลายเป็นปุ่มแบบเขาเรียกว่า haptic touch นะครับ ก็คือเป็นเหมือนหน้าจอนั่นแหละที่เรากดแล้วมันจะมีตัวสกรีนขึ้นมา แต่ว่าถ้าเราจะเห็นนะครับ เราก็ต้องเปิดเครื่องก่อน นี่มี comfort access ด้วยนะครับ ก็คือ ตัวพวงมาลัยจะเลื่อนลงมา เบาะจะเลื่อนเข้าไปหานะครับ คันนี้นะครับ หน้าจอตรงกลางเป็นหน้าจอ 12.3 นิ้ว ซึ่งขนาดใหญ่มหึมามาก ๆ สามารถ control ทุกอย่างในรถได้เลยนะครับ ความเร็วนี้สุดยอดเลย ก็สามารถมี nav นะครับ แล้วก็media telephone ต่างๆ รถกดตรงนี้ อันนี้เป็นโหมดในการขับเคลื่อนนะครับ โหมด off road มี on road gravel mud sand ความสูงนะครับ คันนี้มี เป็นช่วงล่างถุงลมนะ ก็จะมี low medium high แล้วก็ terrain แล้วก็คันนี้ครับยังมีนี่ กล้อง 360 องศา ตอนนี้อาจจะ stitch ไม่ค่อยตรงนะครับ เพราะว่าเราเปิดประตูถ่ายกันอยู่นะ เนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนมุมได้โอ้โหอะไรวะเนี่ย เนี่ยอย่างเท่อย่าง cool นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นโหมดการขับขี่ e-power hybrid sport sport plus แล้วก็ individual ซึ่ง เราอาจจะไม่ต้องปรับตรงนี้ก็ได้ มาปรับตรงพวงมาลัยก็ได้นะครับ พูดถึงพวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยที่สวยงามมากจาก Porsche นะครับใส่อยู่ทุกรุ่นแหละ เป็นอลูมิเนียมด้านบนนะครับ แล้วก็ paddle shift ก็เป็นอลูมิเนียมด้วยเหมือนกันนะครับ มีตัว control มาให้นะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ก็จะควบคุมจอซ้ายและขวาด้านหน้าเรานี่นะครับ ตัวด้านหน้าของ Porsche Cayenne คันนี้นะครับ ก็ยังคงตาม tradition ของ Porsche นะครับ ก็คือ วงกลม 5 วง เพราะว่ารถ Porsche นะครับได้รับมาจากตัว 911 911 ก็จะมีวงกลม 5 วงเหมือนกัน คันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ 5 วง แล้วก็ด้านหน้าตรงกลางใหญ่ ๆ เลยก็คือเป็นวัดรอบนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นหน้าจอที่ตอนนี้โชว์เรื่องความเร็วอยู่นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนตรงนี้ แล้วก็ปรับหน้าจอได้นะครับ อยากดูอะไรก็เลื่อนดูได้ ส่วนด้านขวานะครับก็ เป็นเรื่องโชว์เกี่ยวกับส่วนใหญ่จะเป็นการขับขี่ แล้วก็นาฬิกาเป็นนาฬิกาอนาล็อกด้วยนะ แล้วก็สามารถ control ได้จากตัวลูกหมุนนี้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็หมุนลงมา เปลี่ยนดูว่าอ๋อตอนนี้ทุกอย่างเป็นไงเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถนะครับคันนี้บอกเลยว่าหุ้มหนังมาให้เกือบทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็เป็นหนังเนี่ย soft มากโหนิ่มมากเลยว่ะ แล้วเป็นหนังสีที่ไม่ใช่สี standard ไม่ใช่สีดำด้วย ก็ถือว่าคันนี้ option มาได้สวยงามมากๆนะครับมีนาฬิกา sport chrono มาให้ตรงกลาง เบาะของคันนี้นะครับด้านหน้าได้เป็นเบาะที่ปรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็น option สูงขึ้นมากว่าตัว standard แล้วก็มีโอบข้างๆ ถือว่าโอเคนะสำหรับรถ SUV นั่งทางไกลค่อนข้างสบายนะครับ ประมาณนี้แหละภายในของตัว Porsche Cayenne นะครับ เดี๋ยวเราออกไปขับกันไปดูว่ารถคันนี้ จะยังมีความเป็น Porsche มากน้อยแค่ไหน ไปดูกันครับ แล้วเราออกมาขับเจ้า Porsche Cayenne E-Hybrid คันนี้นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในสนาม Thailand Circuit มาดูกันว่าคันนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Hybrid ธรรมดาให้รถเลือกให้ว่าจะให้ใช้เครื่องยนต์หรือไฟฟ้านะครับ มาพูดถึงเครื่องยนต์รถคันนี้ครับ คันนี้ได้เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ เทอร์โบ 462 แรงม้า แรงบิด 700 นิวตันเมตรนะครับ อันนี้เป็นรอบที่ 2 แล้วที่เราออกมา ก็ถือว่า รถให้การตอบสนองที่ น่าสนใจมาก พวงมาลัยถือว่า position ดีมากเลยอะ เป็นรถที่ให้ความมั่นใจได้ดีมากๆ ทั้งที่เป็นรถคันใหญ่ ขนาดนี้น้ำหนัก 2 ตันกว่าๆ คันนี้ได้ช่วงล่างถุงลม อย่างที่บอกก็จะปรับเปลี่ยนได้ตามโหมดการขับขี่ เดี๋ยวรอรอบนี้เสร็จเราจะเข้าจากโหมดไฮบริดเป็นโหมดสปอร์ต แล้วก็ค่อยไป Sport Plus แล้วกัน เครื่องยนต์ V6 คันนี้ก็ให้การตอบสนองที่ใช้ได้เลยนะครับ เพราะมันมีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วย fill gap ตัว torque ด้วยแหละ มันก็เลยทำให้คันนี้ ออกตัวได้อย่างรวดเร็ว และการต่อ transition ระหว่างเครื่องยนต์กับไฟฟ้าก็ถือว่า ทำได้อย่างนุ่มนวล seamless โอเคทางตรงแล้วครับ เราเข้าโหมดสปอร์ต เครื่องยนต์ถูกตีขึ้นมารอบอยู่ประมาณ 2,500 รอบ ใช้เกียร์ออโต้อยู่นะ ยังไม่ใช้manual ลองดูว่ารถจะให้การตอบสนองกับเกียร์ยังไง อ๋อ downshift ออกมาได้ดี keep รอบไว้อยู่ประมาณ 2,500 รอบนะครับ ช่วงล่างก็รู้สึกว่าแข็งขึ้นมาทันทีเลย โอ้เสียงเครื่องมาชัดมากอะ่ะ
นี่ก็สปอร์ตธรรมดานะ
นี่สปอร์ตธรรมดาเนี่ย เบรกครับ เข้าโค้งแคบ โอเค เบรกให้ความมั่นใจมาก ถึงเราจะมาด้วยความเร็วที่เร็วนิดหน่อย ไปลองสุดครับ oh my god โอ้ เบรกก่อนเลยครับ เสียวครับ Porsche Cayenne ทุกรุ่นนะ ไม่ได้เกียร์ PDK Dual Clutch มานะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ZF นั่นแหละ ก็เป็นเกียร์ที่ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ๆ เลยทีเดียว เราไปต่อกันสุด ๆ ดีกว่า ทางตรงครับ Sport Plus เลยครับ รอบตีขึ้นไป โอ้โห ทางตรงครับ ปลายสิง140 เบรกลึกเลยครับ เกียร์ตัดสูงขึ้นครับเลี้ยงรอบเกียร์เลี้ยงรอบให้อยู่ประมาณ 4,000 รอบ แล้วลอง shoot ออกไปครับ โห อะไรวะเนี่ย รถ SUV เหรอเนี่ยน้ำหนัก 2 ตัน สามารถขับโอ้โห คันนี้ได้ยางโยโกฮาม่า Advan Sport มานะครับก็ ขอบ 22 ให้ grip ที่ถือว่าดีมากเมื่อกี้สาดออกไปจากโค้ง ก็ยังเกาะได้ดีนะ shoot ทางตรงครับโอ้โห โอ้โห ไปครับทางตรงครับ140แล้วถอนครับ150เราจะยังจะรู้สึกได้นะครับว่าตัวรถมีน้ำหนักที่เยอะแล้วก็มีความสูงที่เยอะเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมีอาการ lean ออกไปเยอะอยู่คันนี้ครับมีปุ่ม Sport Response เป็นปุ่มเรียกว่าเหมือนไนตัสของในเกมที่เราขับกันตอนเด็กๆแล้วแหละ
ใช่เลยครับ
มาเราเข้าโหมด manual ครับ เดี๋ยวลอง auto ดีกว่าดูซิว่า Sport Response จะทำอะไรได้ดุเดือดขนาดไหน ทางตรงครับ Sport Response ขึ้นมา20วิกด Oh my god Sport Response ร้อย เกือบ140อ่ะ Oh my god ลองดูว่าถ้าเราชูดออกไปตรงนี้ Sport Response ยังอยู่ โอ้โห โหนี่แหละครับ Porsche ไปซัดกันที่แมนนวลจะเป็นยังไงดูว่าเกียร์จะตอบสนองได้ น่าสนใจแค่ไหน โอ้โหตอนนี้ยิ่งรู้เลยครับพอเราลากเกียร์ torque มาพร้อมมากขึ้น downshift ยังมีอารมณ์ช้าๆอยู่นิดหน่อยเพราะเป็นเกียร์ ZF ไม่ใช่เกียร์ Dual Clutch นะครับ แต่ก็ Upshift ถือว่าโหดมากอ่ะ
หรือไปต่อยาวๆ
นี่มาแล้ว PSM Sport Porsche Stability Management แบบสปอร์ตแล้วนะครับ ก็คือ Traction Control จะปล่อยให้เราเล่นได้อีกนิดนึง แต่ก็ถ้าสมมติไปถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะยังช่วยเราอยู่ โค้งแคบครับ เบรกลึก เกียร์ 2 รู้สึกว่าสนามนี้เราจะขับเป็นแต่เกียร์ 3 แล้วก็เกียร์ 2 เนี่ย ออกไปครับ shift โอ้โห เปลี่ยนเร็วจนกระชากเลยอะ downshift ไปเกียร์ 2 ยังมีอารมณ์ช้าๆนิดหน่อย แต่ก็เราต้องอย่าลืมว่าคันนี้คือรถ SUV ที่ทำมาเพื่อ ครอบครัว ไม่ได้เอามาขับในสนามแบบนี้อะ เกียร์ 2 ยาวๆเลยแล้วกัน ด้วยแรงบิดที่เยอะมากอะเราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เยอะเลยอะ เนี่ยโค้งนี้แคบที่สุดในสนาม เกียร์ 2 อยู่ที่ประมาณ 3,000 รอบครับ แล้ว shoot ออก โอ้โห ไอ้บ้า โอ้โห140 153อันนี้น่าเป็นคันแรกและคันเดียวที่ขับเร็วที่สุด ความเร็วสูงที่สุดในสนามนี้ ที่เราเคยเอามา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาจะเป็นยังไง คันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นไม่ใช่รถศูนย์นะ เราก็จะไม่เอามันจนสุดแล้วกัน ดูกันว่าคันนี้จะอยู่ตรงไหนของโพเดียม SC ของเรา เกียร์2ครับ ทิ้งไว้เลยเกียร์2เข้าแล้วเลี้ยงคันเร่งออกไปครับ สวยอ้างนิดนึง ชิฟไว้ก่อนเลย และออกไปครับ และออกไปครับ
And cross the line.
โอเค เรียบร้อย cool down lap แล้วกัน รถ SUV ไม่ควรขับสนุกได้ขนาดนี้ในสนามอะ
แล้ว handling คือมันดีมากอะคือไม่ได้ขับหรอกแต่รู้ว่านั่งแล้วแบบรู้สึกว่ามัน in control มากๆ
ใช่
นี่แหละ Porsche ทำได้
นี่แหละคือ Porsche อะทำน้ำหนักรถ2ตันแล้วขับรถได้ดีขนาดเนี้ย ยืมคำพูดพี่อุ๋งเลยอะ
มันคือความหมายของคำว่า รถเยอรมันอะ เยอรมัน engineering เลยครับ
คือรถน้ำหนักน้อยๆอ่ะเรายังรู้สึกได้ว่าการมาขับในสนามนี้มันโชว์ประสิทธิภาพของตัวรถสูงมาก เพราะว่า ความที่รถน้ำหนักมันน้อยอ่ะแล้วสนามนี้เป็นสนามที่ค่อนข้างแคบและโค้งเยอะอ่ะ มันก็จะโชว์ได้เลยว่าโอเครถมี handling ที่ดีขนาดไหน แต่พอเอารถน้ำหนัก2ตันกว่ามาขับอ่ะ แล้วยังทำได้แบบนี้ บ้าไปแล้ว ไปเข้ากันดีกว่า อ่ะหลังจากที่พวกเรานะครับได้ไปขับเจ้า Porsche Cayenne E-Hybrid คันนี้กันมาแบบเต็มที่แล้ว ก็มาสรุปคันนี้กันดีกว่านะครับ Porsche Cayenne E-Hybrid ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Porsche ก็ยังเป็น Porsche สามารถทำรถ SUV ให้ออกมาขับได้ดีขนาดนี้ เราไม่เคยคิดเลยนะครับว่าเราจะได้ขับรถ SUV ขนาด 2 ตันกว่าๆเนี่ยพร้อมแบตเตอรี่ที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก แล้วขับในสนามใน track Thailand Circuit ได้สนุกขนาดนี้ เพราะ Thailand Circuit เป็นสนามที่โค้งค่อนข้างเยอะ ความเร็วไม่ได้สูง แต่มันจะไป test กันเรื่อง handling จริง ๆ นะครับโหมด Sport Plus ช่วงล่างทำ body roll ออกมาได้ดีมากๆ และคันนี้ยังให้เลี้ยวล้อหลังมาให้ทำให้การตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เกียร์ ZF 8 Speed เรา test กันมาทุกคันแล้วล่ะตั้งแต่ซีรีส์7นะครับจากัวก็เป็น ZF 8 Speed ทั้งหมด เป็นเกียร์ที่ถูกพิสูจมาอย่างโชกโชนแล้วล่ะว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะครับ ดีไซน์ภายนอกภายในคงไม่ต้องพูดถึงหรอก เพราะว่าเราเห็นมันมาอยู่แล้ว Porsche Cayenne ภายนอกสวยงามหรูหรานะครับ ภายในก็สวยงามหรูหราเช่นกัน ออปชันของในข้างในมากมาย มีจอขนาด 12 นิ้ว จอตรงกลางจอมากมายเลย มีโหมดให้เล่นเยอะมาก Apple CarPlay Android Auto เครื่องเสียง Bose อีก แอร์ด้านหลังก็มีให้ เยอะมาก ๆ เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ดี มากๆจริงๆนะครับ คันนี้อย่างที่บอกออปชั่นถือว่ากดมาโหดพอสมควร ล้อราคา 500,000 กว่าบาท แล้วก็มีเบาะพิเศษนะครับ สีพิเศษออกมาด้วย ก็ต้องขอบคุณเจ้าของรถมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า อันนี้ไม่ใช่รถศูนย์นะ อันนี้รถเจ้าของก็เขายอมเอาให้พวกเราเอารถมา ย่ำยีในสนามกันขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ นั่นแหละไม่มีอะไรแล้วกับคันนี้นะครับ สวยหรูดูแพงขับดีโคตรมันสนุกมาก นั่นแหละครับ และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง SC Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา SC Film Crew นะครับ ติดตามพวกเราได้นะครับใน IG และ Facebook The SC Film Crew To You Graphy นั่นเอง เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ จะยังมีความเป็น Porsche มากน้อยแค่ไหน ไปดูกันครับ ไป